สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก่อนอื่นฟาร์มคุณแม่เปล่งต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวสุดธูป ที่ได้สูญเสียคุณพ่อวิเชียรสุดธูปนะคะ ทางเราทราบข่าวจากเพจ Facebook บอนสีพิพัฒน์พงศ์ Caladium of Thailand ค่ะ โดยคุณพ่อวิเชียรสุดธูปนะคะ เป็นผู้คิดค้นและ พัฒนาสายพันธุ์บอนสีต่างๆจำนวนมากค่ะ บอนสีชายชลนี่นะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ โดยคุณพ่อวิเชียรสุดธูปค่ะ บอนสีชายชลนะคะ เป็นบอนที่แผงมาจากอัปสรสวรรค์ค่ะ เป็นประเภทบอนป้ายนะคะ ได้รับการผสมพันธุ์โดยคุณวิเชียรสุดธูปค่ะ และได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในการประกวดนะคะ ที่สวนหลวงร9ค่ะ จึงนำชื่ออาคารชายชลนะคะ สถานที่ประกวดเนี่ยมาตั้งชื่อค่ะ จดทะเบียนตั้งชื่อเมื่อวันที่ 10 มกราคม พศ 2546 นะคะ อยู่ในตับสถานที่สำคัญในสวนหลวงร9ค่ะ ลักษณะของชายชลนะคะ เขาจะมีพื้นใบสีเขียวอ่อนค่ะ มีป้ายสีแดงสดทับเป็นบริเวณกว้าง และมีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบนะคะ แต่บนป้ายสีแดงมีเม็ดสีขาวจมค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวนวลนะคะ ก้านใบสีเขียวค่ะ คอใบสีนวลนะคะ ชายชลก็เป็นบอนสีที่มีความสวยและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับความรู้ที่คุณพ่อวิเชียรสุดธูปเคยได้เผยแพร่ไว้นะคะ ก็จะอยู่ในความทรงจำของคนรักบอนสีตลอดไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยนะคะ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสี สวัสดีค่ะ